ฝ้าฮอร์โมนในวัยทองจะดูแลอย่างไร วันนี้มีคำถามเข้ามานะคะว่าวัยใกล้วัยทองแล้ว 45 บวกใกล้ 50 แบบนี้ อาการวัยทองเริ่มมาเยือน จะดูแลกันอย่างไรได้บ้าง วันนี้เราจะบอกว่าอาการวัยทองของผู้หญิงเราไม่เหมือนผู้ชายนะคะ ในผู้หญิงเราเนี่ยถ้าเรามีฮอร์โมนเพศหญิงอยู่ก็จะมีเรื่องของความผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใส เรื่องของความชุ่มชื้นของผิวก็ยังมีมาก แต่ในช่วงวัยทองวัยใกล้ๆ 50 นี่แหละค่ะ วันนี้เกดอยากจะแบ่งปันนะคะ เพราะว่าฟังจากคุณหมอมา คุณหมอบอกว่าถ้าเราเนี่ยเป็นผู้หญิงวัยทองมันจะไม่เหมือนผู้ชาย ถ้าเป็นผู้ชายวัยทองเขาจะค่อยๆเข้า ทำให้ร่างกายเขาค่อยๆปรับได้ แต่ผู้หญิงเรานั้นไม่เหมือนกันตรงที่ว่าถ้าเราเดินทางมาใกล้ 50 แล้วเหมือนกระโดดลงเหวเลย คือมันตุ๊บมาทันที บางท่านไม่เคยเจอแบบนี้ ตลอดทั้งชีวิตไม่เคยเจอว่าอุ๊ยทำไมผิวแห้ง ทำไมขาดความเปล่งปลั่ง ขาดความชุ่มชื้น อารมณ์ทำไมหงุดหงิด อยู่ๆทำไมรู้สึกร้อน ร้อนร้อนหนาวหนาว ในที่นี้คืออยากจะห่มผ้าเพราะว่าเราเปิดแอร์หนาว ห่มไปสักพักเหงื่อแตก เอาออกอีก สะบัดเข้าสะบัดออก อารมณ์ร้อนวูบวาบ หงุดหงิด มันเกี่ยวกับอารมณ์ค่อนข้างจะเยอะมาก สิ่งนี้มันมาแบบไม่ให้สัญญาณเลยนะ เพราะว่าใกล้วัยทองแล้วเริ่มเป็นแบบมันปุ๊มาทันที เจอทันทีจะทำอย่างไร เพราะว่าผิวเนี่ยจะไม่สดใสเหมือนเก่า และก็จะเจอปัญหาว่าฝ้าฮอร์โมนบางท่านบอกว่าขึ้นมาด้วย ข้อนี้ต้องบอกนะคะว่าเป็นธรรมชาติของผู้หญิงเราในช่วงวัยทอง แต่เราสามารถจะดูแลได้ ดูแลในที่นี้หมายความว่าพยายามเข้าใจว่าฮอร์โมนของช่วงผู้หญิงวัยทองเนี่ยมันมาละ สิ่งที่เราทำได้ต้องพยายามใจเย็นควบคุมอารมณ์ก่อน ถ้าเกิดรู้แล้วมันวูบวาบมาแล้ว แน่นอนค่ะ อาจจะต้องหันไปหาสิ่งที่ทำให้ใจเย็นลงสบายลง สมาธิหรือแม้แต่เพลงเพราะๆเพลงเบาๆ อากาศดีๆนะคะ ออกไปสูดอากาศดีๆ พวกนี้จะทำให้เราเนี่ยเย็นลงได้ ควบคุมได้ และสิ่งหนึ่งอาจจะเป็นในเรื่องของฮอร์โมนเพศหญิงที่มันน้อยลง ก็ทำให้ความเปล่งปลั่งอาจจะไม่ได้ หลายคนก็เลยถามว่าแล้วน้ำมะพร้าวดื่มได้หรือไม่ น้ำมะพร้าวมีส่วนช่วย เพราะว่าในน้ำมะพร้าวเนี่ยจะมีฮอร์โมนเพศหญิง ฮอร์โมนเอสโตรเจน แต่มีจำนวนอาจจะไม่ได้มากไม่ได้สูงมากๆนะคะ เรากินได้บ้าง เพื่อช่วยปรับตรงนี้เรื่องของฮอร์โมนได้ แต่ส่วนหนึ่งที่จะต้องระวังก็คือในน้ำมะพร้าวมันจะมีน้ำตาลค่อนข้างจะสูงค่ะ เราไม่สามารถจะไปดื่มแบบหลายๆลูกติดๆกันแบบเยอะๆมากๆ ก็จะได้น้ำตาลมากเกินไป ยิ่งแคะเนื้อมากินนะคะ ไขมันก็สูงอีก ก็ต้องระวังด้วย เพราะว่าผู้หญิงที่เข้าใกล้วัยทอง นอกเหนือจากผิวพรรณแล้ว อารมณ์แล้ว รูปร่างด้วยค่ะ จะเผาผลาญค่อนข้างยาก เกิดห่วงยางเซลลูไลท์อะไรก็ค่อนข้างจะง่ายมากๆ ดังนั้นการเลือกอาหารการกิน สายกลางเลย ทางสายกลางดีที่สุดค่ะ สิ่งที่ช่วยได้อย่างเช่นที่บอกว่าน้ำมะพร้าวเรากินบ้าง เพื่อให้มันช่วยปรับเรื่องของฮอร์โมน เพิ่มเอสโตรเจนเข้าไป แต่ไม่ควรจะกินมากจนกระทั่งอ้วนเกินไป หรือว่า มีไขมันเพละนะคะ ไม่งั้นมันก็จะลดยากด้วย ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY ค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของฝ้าฮอร์โมน เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่า พอเราเข้าใจแล้วในเรื่องของวัยทองมันมาเยือนแล้ว สิ่งแรกเลยที่คุณควรจะทำคือ ห้ามละเว้นการกันแดดเลย ต้องมีวินัยทำสม่ำเสมอทุกวัน เพราะว่า ภายในสุขภาพเรามันส่งสัญญาณมาแล้วว่าผิวเนี่ยจะไม่เปล่งปลั่งแล้ว ผิวก็จะมีฝ้าขึ้นง่าย เลือดลมเดินไม่ดี ดังนั้นสิ่งที่คุณจำเป็นมากๆ คือการป้องกันผิวไม่ให้ UV เนี่ยมากระทบมากระตุ้นให้ฝ้ามันขึ้นเพิ่ม UV ในที่นี้นะคะ รวมถึงแสงแดด แสงสีฟ้าจากอุปกรณ์ไอทีทั้งหลาย พวกมือถือ โน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์ ยิ่งวัยทอง ถ้าบางคนเนี่ยนั่งเล่นคอมพิวเตอร์ทั้งวัน หรือว่ามือถือนะคะ แสงสูงๆแบบเยอะๆเลย แบบส่องมาที่หน้า และไอร้อน พวกร้อนๆเผาๆ มันกระตุ้นฝ้าเพิ่มขึ้นได้ พอเรารู้แบบนี้ภายในเนี่ยเรายังต้องปรับ ภายนอกเราก็ต้องดูแลค่ะ เลี่ยงเลย แดดจัด เรื่องของแสงมือถือลดลง ไอร้อนพยายามเลี่ยง ของร้อนๆที่อบอ้าวพยายามเลี่ยง แล้วก็ทาครีมกันแดดนะคะ สิ่งที่ต้องเลือกคือกันแดดเนี่ยเราจะต้องเลือกแบบ SPF 50 PA บวกบวก มันจะได้กันได้ทั้ง UVA UVB แสงสีฟ้า และก็ทาให้มันถูกต้องคือปริมาณ 2 ข้อนิ้วจะได้ SPF ตามข้างหลอด อย่างเราซื้อมา SPF 50 ถ้าคุณทาไม่ถึงนี้เลย 2 ข้อนิ้วคุณทาหรือข้อนิ้วเดียว SPF ไม่ได้ตามนั้น จะกันแดดไม่ได้ประสิทธิภาพค่ะ ภายในร้อนอยู่แล้ว ฮอร์โมนไม่โอเคอยู่แล้ว กันแดดก็กันไม่ถึงอีก ฝ้ามันก็ยิ่งขึ้น ให้เราดูแลแบบนี้นะคะ และทาครีมกันแดดซ้ำทุก 2-3 ชั่วโมง มันคือความจำเป็น รวมไปถึงพยายามหาบำรุงที่ปลอดภัยไร้สารไม่กัดลอก เพราะว่าผิวหน้าจะแห้งค่ะ วัยทองผิวจะแห้งไม่ชุ่มชื้นเหมือนสาวๆแล้ว ถ้าโดนครีมแรงกัดลอกหน้าพังง่าย และก็ฟื้นตัวยากต้องบอกเลย เพราะว่าเวลาที่จะฟื้นฟูฟื้นอะไรได้ คอลลาเจนเราค่อนข้างจะต้องทรุดโทรมไปแล้วตามวัย รวมไปถึงน้ำหล่อเลี้ยงต่างๆ มันก็น้อยด้วยตามวัยทอง ดังนั้นต้องหลีกเลี่ยงพวกสารแรงกัดลอกการไปขัดผิวเยอะๆ ไม่เอาแล้วค่ะ ก็กลับมาดูแลด้วยผลิตภัณฑ์ที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานินอย่างปลอดภัยไร้สารไม่กัดลอก และก็พยายามนะคะ ดูแลผิวไม่ให้แห้งเกินไป ข้อนี้สำคัญก็คือดื่มน้ำค่ะ มันก็จะช่วยได้อีกทางหนึ่ง ดื่มน้ำให้ได้วันละ 2-3 ลิตร ข้อนี้สำคัญนะคะ และถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าร่างกายเริ่มเพเริ่มอะไร เริ่มมีอารมณ์หงุดหงิดแล้ว ออกกำลังกายบ้างนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยเรื่องเผาผลาญดีท็อกซ์ของเสียด้วย และก็ทำให้เรารู้สึกสดชื่นขึ้น มีเลือดลมไหลเวียนดีขึ้นค่ะ ก็จะเป็นเคล็ดลับดีๆ ที่เราแบ่งปันสำหรับวัยทองที่เจอปัญหาเรื่องของฝ้าฮอร์โมน ทุกสิ่งอย่างที่เข้ามา ถ้าเรา เริ่มดูแล อาจจะชะลอวัยได้ ชะลอเรื่องของปัญหาต่างๆได้ บางอย่างต้องเผชิญ แต่อาจจะยืดระยะเวลาช้าลง เป็นน้อยลง เป็นไม่ได้มากเหมือนกับคนวัยเดียวกัน ก็จะทำให้เรารู้สึกแบบ มีความสุขกับสิ่งที่เราเป็นอยู่ได้ ควบคุมได้ แล้วก็เดินหน้าต่อไปใช้ชีวิตให้มีความสุขทุกวันได้นะคะ ด้วยความปรารถนาดีแล้วก็ส่งความรักความห่วงใยให้ทุกคนด้วย และเดือนแห่งวันแม่ ต้องบอกเลยว่าของดีๆเพื่อแม่มีแน่นอน ถ้าเกิดคุณแม่เนี่ยอยากมีผิวที่สวยเนียนใสเข้าวัยทองแล้วรู้สึกว่าผิวแห้ง ฝ้าชัด แล้วก็รู้สึกว่าหมองคล้ำริ้วรอยเยอะเกดอยากแนะนำชุดดูแลฝ้าของ KETHY นะคะ มีด้วยกัน 3 ชิ้น 3 ขั้นตอนเท่านั้นเอง ใช้ง่าย ขั้นตอนไม่เยอะ แล้วก็ไม่ยุ่งยากเลย มาเลยนะคะ คุณแม่จะได้ไม่สับสนว่าต้องทาอะไรกี่ขั้นตอนเยอะแยะ ตัวแรกเลยตัวเด็ดที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ที่มี 10 สารสกัดพรีเมียม ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ฝ้ากระจุดด่างดำความหมองคล้ำเอาอยู่ ช่วยเติมน้ำให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้น อิ่มน้ำขึ้นเปล่งปลั่งขึ้น แล้วก็ยังลดในเรื่องของริ้วรอยร่องลึกด้วย อาการแสบแดงแสบกร้านก็ช่วยด้วย ตัวเซรั่มตัวนี้ใช้เช้าเย็นนะคะ เช้าทาบางๆตามด้วยกันแดด และตอนเย็นล้าง cleansing ออกให้สะอาด ล้างหน้าเสร็จก็ทาเซรั่มรอบแรกทั่วใบหน้า รอบ 2 ทาซ้ำจุดที่มีฝ้ามีกระค่ะ ตัวกันแดดที่เกดบอกว่าจำเป็นต้องทาทุกวัน แนะนำเลยกับตัวนี้นะคะ BB กันแดด KETHY SPF 50 PA บวกบวกที่กันได้ทั้ง UVA UVB แสงสีฟ้า แบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้มคุณแม่ชอบแน่ๆ เพราะว่ามันเข้าสีผิวได้ง่าย ไม่ต้องยุ่งยากเลือกสีของรองพื้น แล้วก็ยังทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสขึ้นด้วย กันแดดได้มีประสิทธิภาพเยี่ยมค่ะ ตัวนี้100 กรัมเลยนะคะใช้ได้ทั้งหน้าและตัว สุดท้ายเลย สบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY ที่ไม่มีสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟอง ล้างหน้าได้ดี ไม่แห้งตึง จะได้ feeling หน้านุ่มๆ ช่วยลดสิวลดฝ้าด้วย กับ 3 ชิ้นนี้ โปรโมชั่นพิเศษวันแม่เราก็มีค่ะ จัดในกล่องของขวัญนะคะ Beauty Set อย่างนี้ gift set สำหรับคุณแม่ด่วนเลยนะคะ ของมีจำนวนจำกัดลูกค้าสั่งแล้วส่งกันไปแล้ว มีไม่มากยังเหลืออีกไม่มากนะคะ gift set ตรงนี้ได้อะไรบ้าง นี่เลยเปิดมาปุ๊บ คุณแม่ก็จะต้องประทับใจมากๆ เพราะมีชุดดูแลฝ้าของKETHYอยู่ในนี้ ได้เซรั่มนะคะ 1 ขวด BB กันแดดKETHYนะคะ อยู่ในนี้ด้วย 1 หลอด และก็สบู่ค่ะ สบู่สมุนไพร handmade ว่านางคำ อยู่ข้างใต้น้องหมี 1 ก้อน และตรงนี้อีก 1 ก้อนนะคะ เท่ากับได้เซรั่ม 1 กันแดด 1 สบู่ 2 แถมฟรี จัดอยู่ในกล่องที่สวยงามแบบนี้ กล่องสวยหรูสีฟ้าๆแบบนี้นะคะ นี่เลย น่ารักน่ารัก และก็ต่อที่ 2 จัดส่งฟรีค่ะ ทั่วไทยเลยกับของขวัญชุดนี้ ต่อที่ 3 นะคะ แถมฟรีกับตุ๊กตาหมีผ้าเช็ดตัวนาโน สีฟ้าน่ารักมากๆ นี่เลยนะคะ นี่จะได้เห็นสีชัดๆแบบนี้เลย คุณแม่รักคุณแม่ love แน่นอนค่ะ กับชุดนี้เซตนี้ในราคาพิเศษเพียง 1,340 บาทเท่านั้นส่งฟรีทั่วไทย รีบเลยนะคะ ของมีจำนวนจำกัดค่ะ ฝ้าเป็นแล้วไม่หายขาด แต่สามารถดูแลให้จางลงได้อย่างถูกวิธี มีอะไรปรึกษาKETHYนะคะ เราเป็นกำลังใจทุกเคสค่ะ ขอบคุณมากค่ะ รีบๆนะคะ ของใกล้หมดแล้วค่ะ